ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่แถวๆสนามหลวงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป ไหว้เสาหลักเมืองนะครับ อันนี้คือออกมาจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ จากสนามชัยเนี่ยเดินไปที่ศาลหลักเมืองประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับ ด้านหน้านี่คือวัดโพนะ คนเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆอะ แล้วตอนนี้คือบ่ายสองนะ คนแบบว่า ล้นหลาม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็ ต้องเดินไปประมาณเก้าร้อยเมตร เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรเลย ออกจากรถไฟฟ้าคือเดินตรงอย่างเดียวเลย ออกรถไฟฟ้าประตูหนึ่ง คน คนเยอะเกิน โอ้วันนี้วัดพระแก้วคนต้องเยอะแน่เลยคนต้องเต็มแน่เลย ขาวแดง โอ้เดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงก็ได้ ไป เสาหลักเมืองก่อนไปตรงนู้น ขาวแดงช่ำๆ ทำไมรถตำรวจจอดขาวแดงอ่ะ <laughs> ป้ายขาวแดงนี่คือเป็นป้ายที่จอดได้อย่างเงี้ยเหรอ จอดกันเยอะแยะเลยอะจอดขายของด้วยอะสุดยอดแล้ว ตอนนี้เดินผ่านมาตรงนี้ <laughs> ตรงสวนสาธารณะมีร้านเคฟร้านน้ำร้านอะไรแบบเยอะแยะมากเลยอ่ะเป็นแบบว่า ของกิน โอ้ โหคนมา คนมาสนามหลวง คือมาสนามหลวงมาวัดโพเนี่ยเมื่อกี้คนในวัดโพเห็นเงาแล้ว <laughs> น่าจะเป็นแบบเยอะมากอะอยู่ในวัดโพแล้วก็น่าจะมาแบบวัดโพวัดพระแก้ววัดอรุณอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะเรียงกันอยู่แถวๆนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็แบบมาสนามหลวงมาเดินเล่นมาไหว้พระทำบุญกันวันนี้อะไรเงี้ย ลูกชิ้นปลาระเบิด นกเยอะแยะ ไป ไหว้พระกัน รถเมล์ กรุงเทพมหานคร มีน้ำตาล วิน้ำตาลก้อนอ่ะ คือแบบ <laughs> บ่งบอกอายุมากเห็นน้ำตาลเห็นน้ำตาลอ้อยน้ำตาลก้อนแล้วแบบว่าโอ๊ยอยากกินอ่ะ <laughs> เห็นเขาเห็นมีคนซื้อแล้วก็ยืนกินยืนกินกันอ่ะ น่ากินเชียว โอ้โห รถเยอะ รถติดติด ของกินนี่มีน้ำตาล น้ำตาลก้อน แต่ว่าไม่มีที่ใส่ ซื้อไปกินกับข้าว <laughs> ทุกคนซื้อน้ำตาลซื้อน้ำตาลอ้อยไปกินกับข้าว บ่งบอกอายุเลยว่าแบบ เท่าไหร่ นี่คือ เราก็กำลังเดินอยู่นะครับ โอ้โห คือจริงๆเข้าไปแบบด้านในได้นะพระบรมมหาราชวังแต่คนน่าจะแบบเยอะมาก ด้านหน้าก็คือ สวนสวนสลานลมแล้วก็กำลังจะถึง กระทรวงกลาโหม อ๋อถ้าแบบเราไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวฉีกไปทางขวาเนี่ยมันก็ไปนี้แล้วนะ เสาชิงช้าไปถนนนู่นนั่นนี่มหันนบอะไรเงี้ย พระประแดง อ๋อสายหก พระประแดง โอ้คนเยอะเกินจริง ให้ดูบรรยากาศแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาก็จะนั่งแบบ ดูแลตลอดนะครับ ถนนสลานลม สวนสลานลม ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว เก้าร้อยเมตร ก็กิโลหนึ่งเลยไป โอ้โหคนอ่ะ คือเราจะเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองได้หรือเปล่าก็เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้ดู คือแบบเขาไหว้ทำอะไรเสร็จปุ๊บเขาไปนั่งพักกัน นี่คือให้ดูบรรยากาศในระหว่างการเดินมาด้วยนะ คาดว่าแถวนี้คนน่าจะแบบ เยอะมาก ร้านค้าอะไรน่าจะ ขายได้ดีเลยนี่ กัลยาณไมตรีถนนกัลยาณไมตรี เนี่ยถ้าไปทางขวาเนี่ยมันจะเข้าไปทางแบบ นู่นเห็นไหมเสาชิงช้านู่นไกลๆนู่นมองเห็นอยู่ เดินไปเสาชิงช้าได้อันนี้กระทรวงกลาโหม โอ้โหแถวเข้าแถวเข้าวังอ่ะ ยาวมาก พี หนึ่งพันเก้า หนึ่งแปดหกศูนย์ ปืนใหญ่ ศาลาว่าการกลาโหม โอ้แล้วแบบ แถวเข้าในวังอ่ะยาวมาก <laughs> เนี่ยตอนนี้เราก็ เดินผ่านทางกระเอ่อกลาโหมกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ กำลังจะถึงแล้ว แล้วคือตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะคนเยอะมาก
เอาขึ้นเลยนะครับว่างแล้วนะครับ
ต้องต่อคิวหรือเปล่า
มาด้านนี้นะครับ ขึ้นไปลงด้านโน้นอ้อมมาแล้วเอารองเท้านะครับ เอาขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยถอดรองเท้าไว้เลยนะครับถอดรองเท้าไว้เลย จุดที่สองนะครับตีของตีกองหมุกพระแพรนะครับ จุดที่สามนะครับถวายพวงมาลัยนะครับจุดที่สามนะครับ
ถนนหลักเมือง
ที่หน้าประตูทาง ทิศเหนือเข้าได้ทั้งสี่ประตูนะครับจุดที่สามนะครับ
นี่คือหลักเสาหลักเมืองศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนู้นเป็น สนสนามหลวงนะ ทางซ้ายของเรา โอ้
จุดที่ห้านะครับเติมน้ำมัน
โหเหมือนงานวัด เหมือนเป็นงานเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแต่จริงๆไม่ได้มีงานอะไรนะคนก็มาเที่ยวเฉย ศาลหลักเมือง ถ้าแบบว่าจะบูชา จะไปแบบไหว้พระอะไรต่างๆอ่ะด้านในเขามีนะ อ๋อ ตอนนี้ก็คือไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปหาของกินไปเดินเล่นต่อคือแต่ว่าแบบตามแบบเนี่ย <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอ่ะ น่าจะเข้ายากอยู่เพราะว่าคนเยอะมากต่อคิวกันยาวมากเลยวันนี้ อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับแต่ว่าตอนนี้คือคาดว่าเราจะไปเดินตรงเดินไปที่เสาชิงช้านะครับ อาจจะ ไปหาอะไรกินแถวนู้น เพราะว่า ถ้าไปแบบวัดโพไปวัดอะไรต่างๆอ่ะน่าจะเข้าไม่ได้คนเยอะเกิน คือเข้าก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรอนานอ่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ วันวันวันหน้าวันหน้าค่อยมาใหม่โอ้โหคาเฟ่เต็มเลย ไป เดินเดินเดิน อ๋อเขาต่อแถวเข้าห้องน้ำก็ว่าเขาต่อแถวทำอะไรกัน เดี๋ยวเดินไปตรงนี้แล้วก็ไปเดินทะลุอุ้ย อุ้ยเอาไปฝากเอาไปฝากแล้วนี่เราเดินอยู่ด้านข้างกระทรวงกลาโหมนะครับเดี๋ยวจะไปทะลุออกซอยด้านหลัง หุยกาตัวใหญ่มาก เราไป หาไหว้พระวัดแบบ ทั่วๆไปดีกว่า เพราะถ้าเป็นวัดชื่อดังอ่ะ คนก็จะมาต่างชาติก็จะมาคนไทยก็มา แต่ถ้าวัดธรรมดาต่างชาติก็อาจจะไม่ค่อยไป เดี๋ยวลองไปเดินดู โอ้โห กระทรวงกลาโหม